ทำไมมีคนประกาศรับซื้อธนบัตรรุ่นนี้ราคาหลักหมื่น แล้วแบบไหนที่เขาเล่นหากัน วันนี้ร้าน @bankthai จะมาเฉลยครับ สวัสดีครับผมร้าน @bankthai ครับ วันนี้เราอยู่กันกับธนบัตร 60 บาทวาระที่ระลึกนะครับ 60 ปีครองราชย์รัชกาลที่ 9 นะครับ ธนบัตรรุ่นนี้ประกาศออกใช้เมื่อ 9 มิถุนายน 2549 นะครับ ด้านหน้าของธนบัตรรุ่นนี้นะครับเป็นรัชกาลที่ 9 บนพระที่นั่งพุทธาลนะครับ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะมีตราสัญลักษณ์ภปรแล้วก็ตรางานฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นพระองค์ท่านนะครับ แล้วก็พระผู้ปรีชาสามารถด้านการพัฒนาข้าวไทย แล้วก็ด้านการจัดการทรัพยากรน้ำนะครับ เพื่อแก้ปัญหา และบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎรนะครับ ธนบัตรรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับปก ที่ระลึกของพระองค์ท่านนะครับ เป็นวาระนี้เลยนะครับ เป็นพระราชกรณียกิจต่างๆ แล้วก็ความสำคัญของงานฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีครับ ส่วนเรื่องราคาที่ประกาศรับซื้อกันนะครับ รวมถึงร้าน @bankthai ก็รับซื้อนะครับ จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ แบบที่ 1 ก็คือแบบตัวอย่างนะครับ แบบตัวอย่างเนี่ยจะเป็นแบบที่มีตัวกำกับ ตัวหนังสือเขียนว่าตัวอย่างบนธนบัตรนะครับ แล้วก็เป็นเลขศูนย์ทั้งหมด แบบนี้จะราคาหลักพันนะครับ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ ส่วนแบบที่ 2 คือแบบเลขสวย นั่นคือแบบที่ประกาศออกมาใช้งานจริงนะครับ แล้วก็จะมีน้อยมากก็คือเลขเรียงหรือเลขสวยนะครับ เลขเรียงก็อย่างเช่น1ถึง7ส่วนเลขสวยก็คือเลขเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ราคาจะหลักประมาณ 4,000 ถึง 10,000 บาท แล้วแต่สภาพของธนบัตรนะครับ ส่วนแบบที่เป็นธรรมดานะครับ หรือเลขธรรมดาไม่ได้สนใจหมวดหรือเลขนะครับ ไม่ได้สนใจว่าเป็นลายเซ็นใครหมวดไหนเลขอะไรนะครับ รุ่นนี้ราคารับซื้อกันจริงๆนะครับ ซื้อขายกันในปัจจุบันนะครับ ราคาหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ ประมาณ 150 บาทถึง 250 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับนักสะสมท่านใดที่อยากจะเริ่มสะสมธนบัตรนะครับ ก็ทางร้าน @bankthai แนะนำรุ่นนี้นะครับ หรือท่านใดที่มีธนบัตรอยากจะส่งประเมินราคานะครับ สามารถส่งมาที่ร้าน @bankthai ได้เลยนะครับ Line ID นะครับ @bankthai นะครับ ประเมินราคาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ขอบคุณมากครับ